สอง หนึ่ง เริ่ม
ไม่ได้เป็นแบบ ใส่ซื่อขนาดนั้น โอเคได้ อยู่ด้วยกันส่งให้ถึงกันได้ อย่าลืม motivation objective หมาป่าแกะล่าให้ได้
แล้วก็เปิดเข้าไปแบบโอเคเลยใช่ไหม แต่นี่คือชอบมึงเมื่อกี้มึงชอบพอมึงไม่เปิดเซนปุ๊บมึงเล่นคนเดียวพอไม่เปิดเซนปุ๊บหายใจน้อยหายใจน้อยปุ๊บเกร็ง
รออะไรก็ไม่รู้ครับรอมานานมากแล้วเนี่ย เนี่ยคนนั้นน่ะนักแสดงคนนั้นน่ะที่ชื่อมันน่ะโอ้โหช้ามาก
แป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เราพี่กังเล่นไม่ได้ คือแบบ ช่วยหน่อยอย่าให้น้องเป็นคนไม่ดีคนเดียว
จริงๆผมบอกน้องแล้วว่าอย่าพูดอย่างนี้ต้องให้โอกาสทุกคน ทีมไม่ได้นะ
ไม่ครับตอนนี้เรา blocking กันอยู่กำลัง blocking ว่าแต่ละฉากออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ใดๆก็คือเราถ่ายเก่งอยู่นะ
ผมโดนผมโดนแน่ๆ
ถือไว้ทำเพื่อพี่จีครับถือไว้ทำไมครับถือไว้ก็ไม่ได้ใช้ งงนะฮะหนักด้วยรู้แล้วพี่ว่าเอาไว้ทำอย่างนี้
อะไรกันครับ
ประเด็นคือเปลี่ยนหมด
ถ่ายชื่ออะไรนะ
ชื่อต้า
ทำไม
ต้าต้าโค้
โค้กแฟนต้า
เออฮะ
ไม่รู้อันนี้คิดเองครับ โค้กแฟนต้า
เอออะไรเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
อ่ะพร้อมนะครับไปไปดู
ครับยินดีต้อนรับกลับสู่รายการของผมนะครับวันนี้เรามาทำงานหลักกันก็คือการเป็นพิธีกร เรารบกวนเขาอยู่เดี๋ยววันนี้ครับเรามีคอนเทนต์หนึ่งก็คือทีมเสื้อผ้าเราได้ทำการเปิดขายของเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้มีเสื้อผ้าอะไรบ้างไป
แป๊บนึงครับพี่ผมควรโฟกัสอะไรก่อน
วิธีการทำ ซี พี อาร์ เบื้องต้นนะครับทำมือไว้อย่างนี้กลางอกมั้งนับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกทำไปจนถึงสามสิบแล้วก็หายปอดครับ
อันนี้อืดแล้วหรือเปล่าครับ
ปิดรายการครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
แล้วตลาดล่ะครับ
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย